โอ้ยฝนตกเว้ย อากาศเย็นเหลือเกินเลยจ้า ไปออกไป ฝนตกทุกวันเลยเว้ย ถนนเปิดมาแล้วโอเคเลยอ่ะเมื่อคืนนี้ขับไม่ได้เดี๋ยวจ้าตรงนี้อ่ะ โอ้ย ผมนี่มาทำงานลำบากเลยจ้า <laughs> นี่เขายังมีกั้นอยู่นะมี ปืน กั้น มีคนยืนทหาร มั้งไม่รู้ เมื่อคืนนี้สะพานหัวช้าง เมื่อคืนตรงนี้นี่ ดูไม่ได้เลยนะผมว่านะ ขยะเต็มเลยวะ โอ้ย ฝนตกเนาะมันก็เละแต่นี่เขาเก็บขยะแล้วเนี่ย ขยะเยอะอะเมื่อคืนเนี้ยแน่นอนเพราะคนเยอะขนาดนั้นอะ เทวี เห็นภาพเมื่อคืนเลย โดนไล่โดนฉีดน้ำ ไปดีกว่า กลับบ้าน ไปนอนก่อน ผมก็ออก กะกลางคืนมานะจ๊ะตอนนี้ก็กี่โมงนะ 6:40 เมื่อคืนก็ดูข่าว <laughs> ไม่พูดอะไรเลย เท่เว้ยตำรวจคนนี้ รถเอียงว่ะ <laughs> เฮ้ยงงเว้ย ไปดีกว่าบ๊ายบาย เดี๋ยว